น้ำใจสตูลวิทยานั้นเราทุกคนยึดมั่น ระเบียบและวินัยจงดำรงส่งเสริมสามัคคี ลูกเขียวเหลืองบำเพ็ญความดี
โรงเรียนสตูลวิทยาเป็นสถาบันเก่าแก่อันดับต้นๆของภาคใต้ ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ปลายสมัยรัชกาลที่ ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ตลอดระยะเวลาร่วมหกแผ่นดิน โรงเรียนสตูลวิทยาประสบความสำเร็จในการจัดการศึกษามายาวนาน ผลิตศิษย์มาหลายรุ่นเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนสตูลวิทยา มีส่วนสำคัญในการบ่มเพาะบุคลากรให้มีบุคลิกภาพที่ดีงาม มีความกล้าแกร่ง เชื่อมั่นในตนเองและมีศักยภาพในการเป็นผู้นำ มีความกล้าแกร่ง เชื่อมั่นในตนเองและมีศักยภาพในการเป็นผู้นำ นี่คือตัวอย่างของศิษย์เก่าที่เราภาคภูมิใจ
ดรทวีลาภ ฤทธาภิรมย์ ดำรงตำแหน่งผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน โดยมีคติพจน์ประจำใจคือ ตนแล เป็นที่พึ่งแห่งตน ดรทวีลาภจบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนอนุบาลสตูล จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนสตูลวิทยา โดยมีอาจารย์ใหญ่ชื่อ นายโกศล ดวงพัตรา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพญาไทกรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาตรี วิชาเอกนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และได้ฝึกอบรมวิชากฎหมายธุรกิจที่รัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ระยะเวลาหนึ่งปี ปริญญาโทด้านกฎหมาย แอล แอล เอ็ม มหาวิทยาลัยมิชิแกน รัฐมิชิแกน ปริญญาโท ด้านกฎหมาย แอล แอล เอ็ม มหาวิทยาลัยชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ ปริญญาเอกด้านกฎหมาย เจ เอส ดี มหาวิทยาลัยชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ หลังจากจบการศึกษา ดรทวีลาภได้เริ่มทำงานตามสาขาที่ร่ำเรียนมา เริ่มจากการเป็นนิติกรสำนักกฎหมาย ที่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก่อนที่จะมีโอกาสย้ายมาทำงาน ร่วมกับธนาคารกรุงเทพกว่า ยี่สิบสี่ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นายนำชัย กฤษณาสกุล เมื่อนายกเทศมนตรี เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัย ณ วิทยาลัยชุมชนสตูล นายนำชัยเป็นชาวสตูลโดยกำเนิด วันเดือนปีเกิด เจ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนสตูลวิทยาช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก จบชั้นมศห้า สายศิลปศาสตร์ ภาษาฝรั่งเศส โดยสอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียน สมัยนั้นต้องใช้ข้อสอบกระทรวงศึกษาธิการ ประวัติการศึกษา จบนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จบรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต รัฐประศาสนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นายนำชัย แทนที่จะไปทำงานด้านกฎหมายตามที่ตนเองได้ร่ำเรียนมานั้น กลับสนใจไปเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของบริษัทการบินไทย หลังจากนั้นได้หวนกลับมาประกอบอาชีพธุรกิจที่บ้านเกิด ได้แก่โรงรมยางพาราและผู้ส่งออก การประมง บ้านจัดสรร และเบนเข็มสู่นักการเมืองท้องถิ่น คือสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสตูลสองสมัยและระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายประสิทธิ์ แบ้สกุล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองสตูล โดยมีคติพจน์ประจำใจคือ ผู้นำที่ดีต้องยึดหลักธรรมาภิบาล มีคุณธรรม จริยธรรม สัจจะอดทนและขยัน จึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ นายประสิทธิ์ แบ้สกุล ถือกำเนิดและอาศัยอยู่ที่ตำบลเจบิลัง อำเภอเมือง จังหวัดสตูล สำเร็จการศึกษา ระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านเจบิลัง และเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนสตูลวิทยา ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สมัยนายโกศลดวงพัตราเป็นอาจารย์ใหญ่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ และจบหลักสูตรการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ คณะเครื่องกล มหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตภาคใต้ ปริญญาโท วิชาเอกรัฐประศาสนศาสตร์ สาขาการบริหารจัดการ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ซึ่งถือเป็นเกียรติประวัติอันน่าภูมิใจยิ่ง ด้านประวัติการทำงาน ดำเนินธุรกิจส่วนตัว โดยการจำหน่ายอะไหล่อุปกรณ์และเครื่องจักรโรงงานปั๊มน้ำมัน และได้ขยายสาขาไปในต่างจังหวัด อดีตนักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดสตูล อดีตประธานหอการค้าจังหวัดสตูล อดีตคณะกรรมการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ฝ่ายเศรษฐกิจ และยังเป็นกรรมการคณะทำงานเฉพาะกิจอีกหลายคณะ ปัจจุบันนายประสิทธิ์แบ้สกุล ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษา นายกเทศมนตรีเมืองสตูล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริชาติวิสุทธิสมาจารย์ ตำแหน่งนักวิจัยสิ่งแวดล้อมและท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ คติพจน์ประจำใจคือ คนเก่งนั้นมีมาก ที่หายากคือคนดี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่านได้ศึกษาที่โรงเรียนสตูลวิทยา และได้รับทุนการศึกษาการคัดเลือกเข้าโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมได้มีโอกาสไปศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ต่อ ที่ประเทศออสเตรเลีย ระยะเวลา หนึ่ง ปี สำเร็จระดับปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาโทหลักสูตรนานาชาติ จากมหาวิทยาลัยซาไล ประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมัน ปริญญาเอกสาขาชีวภูมิศาสตร์ จากประเทศเยอรมัน ผลงานการวิจัยดีเด่น คือ โครงการวิจัยการถอดบทเรียนการดำเนินธุรกิจโรงแรม แนวเศรษฐกิจท่องเที่ยวจากชุมพรคาบาน่ารีสอร์ท จังหวัดชุมพร สู่เรือนสสิธร จังหวัดสตูล นายแพทย์รุ่งโรจน์ กัวพานิช อดีตรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ โดยมีคติพจน์ประจำใจคือ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ภูมิลำเนาอยู่ที่ ตำบลฉลุง อำเภอเมือง จังหวัดสตูล สำเร็จการศึกษาชั้นป เจ็ด จากโรงเรียนเมืองสตูล ชั้นมศ หนึ่งถึงสาม จากโรงเรียนสตูลวิทยา ชั้นมศ สี่ถึงห้า จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ระดับปริญญาตรีสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์และปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต ประกาศนียบัตรวิชาชีพแพทย์ชั้นสูงจากมหาวิทยาลัยมหิดล ประสบการณ์ที่ภาคภูมิใจคือ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงาน และฝึกอบรมหลักสูตรพิเศษด้านศัลยกรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นและสิงคโปร์ นางสจี ชลายนเดชะ ผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ช่อง เจ็ด เอช ดี นักข่าวสาวผู้มากความสามารถ ที่แสดงออกถึงความมีมนุษยธรรม และน้ำใจประเสริฐที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ ระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนเมืองสตูล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตูลวิทยา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยศรีประทุม คณะนิเทศศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการประชาสัมพันธ์ วิชาโทการโฆษณา เมื่อสำเร็จการศึกษา นางสจี ชลายนเดชะ ได้เข้าทำงานในสาขาที่ได้เล่าเรียนมา เป็นผู้ประกาศข่าว สถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด อำเภอหาดใหญ่ สถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี และปัจจุบันเป็นผู้ประกาศข่าวที่สถานีโทรทัศน์ช่อง เจ็ด เอช ดี และผลงานที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตคือ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ได้รับภัยพิบัติจากคลื่นสึนามิที่จังหวัดพังงา ดร.สรศักดิ์ สร้อยสน อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ท่านมีคติพจน์ประจำใจที่ว่า ความรู้ดี ประพฤติดี สังคมดี ทำงานดี และต้องดำรงชีวิตอยู่อย่างฉลาด ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ท่านได้ศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ที่โรงเรียนสตูลวิทยา สมัยนายสวัยทองสุขเป็นครูใหญ่ และในช่วงสมัยนายจารึก รัตนโอภาส เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านได้ร่วมกันสร้างหอศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดสตูล หรืออาคารสรศักดิ์สร้อยสน เป็นที่ระลึกในการฉลองโรงเรียนครบ เก้า ทศวรรษ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขารัฐศาสตร์บัณฑิต จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโท สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ และด้านการบริหาร Public Administration จาก University of Southern California นครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ปริญญาเอก ด้าน Management and Leadership จาก Intercultural Open University ประเทศเนเธอร์แลนด์ สาขาการบริหารจาก เอ เน โอ เดอ เดโว University สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ และสาขารัฐประศาสนศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ท่านดร.สรศักดิ์ ฝากถึงนักเรียนสตูลวิทยาว่า ประทับใจครูโรงเรียนสตูลวิทยา ที่พยายามสั่งสอน อบรมลูกศิษย์ ทั้งทั้งที่สมัยก่อนตำราหายากมาก ขอให้ศิษย์ปัจจุบันตั้งใจศึกษาเล่าเรียน สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนให้มากยิ่งขึ้น รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิง สุพิษ จึงพานิช ผู้ร่วมก่อตั้งคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ ท่านมีคติพจน์ประจำใจที่ว่า ความสำเร็จขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่น ตั้งใจ ซื่อสัตย์ และใฝ่รู้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยเก้า ท่านได้ศึกษาที่โรงเรียนสตูลวิทยา ในสมัยนายผ่องสุดเหลือ เป็นครูใหญ่ และเข้าเรียนต่อที่คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดล ต่อด้วยทันตแพทยศาสตร์บัณฑิต ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกสองปี สำเร็จปริญญาโทด้าน Oral Pathology จากมหาวิทยาลัยเซฟี สหราชอาณาจักร ความภาคภูมิใจในการทำงาน ได้เลื่อนตำแหน่งทางวิชาการเป็นรองศาสตราจารย์ระดับ เก้า และได้ร่วมเป็นกรรมการ บริหารองค์กรผู้บริหาร คณะทันตแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย พลเอก หาญ ลีนานนท์ อดีตแม่ทัพภาคที่สี่ เป็นผู้ใฝ่ใจสมานฉันท์รังสรรค์ให้ใต้ร่มเย็น โดยมีคติพจน์ประจำใจที่ว่า อ่านหนังสือ เรียนรู้ชีวิต อยู่แบบเรียบง่ายด้วยหลักประชาธิปไตย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้ศึกษาที่โรงเรียนสตูลวิทยา โดยมีนายผินสุนทรินและนายเยื่อวิชัยดิษฐ์เป็นครูใหญ่ หลังจากนั้นก็ได้ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารบก ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เข้ารับราชการครั้งแรกที่กองทัพภาคที่สอง และได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นเสนาธิการ เป็นเจ้ากรมยุทธการทหารบก ผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกฝ่ายยุทธการ และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคสี่ จนเกษียณอายุราชการ นายเอกรัฐหลีเสนอดีตผู้ว่าราชการ นายเอกรัฐหลีเสนอดีตผู้ว่าราชการเชื้อสายควนโดนเนื่องจากในจังหวัดสตูลมีผู้ใช้นามสกุลหลีเสนจำนวนไม่น้อย หลังจบชั้นป เจ็ด ได้ศึกษาต่อชั้นมศหนึ่งถึงสามที่โรงเรียนสตูลวิทยาช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลังจบมศสามแล้วไปศึกษาต่อมศสี่ถึงห้าที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย สำเร็จปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผลงานที่ภาคภูมิ ได้เป็นตัวแทนนักปกครองของกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎร ได้รับรางวัลนายอำเภอดีเด่น สมัยรับราชการตำแหน่งนายอำเภออำเภอละแมที่จังหวัดชุมพร